สบายดีทุกคนมาเลือกกินขากับอุปรสซิยมีถอดสียํนังเอวบเใีเยลนุนปลาเตลวโกเนตมีปัโกรุนีนี่ตัวนี้อุปเสยแสบๆมาเลิกมาเลิกทุกคนอุปะสิยเย็ดเองใส้ปักกันเนยงใส่ผักอีตัวเลือกของเน้ย

มาด้วยกนบ่ใช e ่ค่ะเงี้ยกขาวเบบีเลยก็คุยนี่เ่อให้เมืองซักวเน็หรุมเนตูวเเป็นวัดพี่น้องวันเสารกับ เหงากระตังกายกงกันห่มฝนตกฝนตกเป็นฝนตค่อยค่อยเลบระซิวมะเห็ดอูสื่ก็จะเศร้าพันเขม็ดอูเดี๋ยวตัวก็ง่ายร้อยเสร็จ นี่เปไหนมาคือกวาอุปน่อยอุปเสียวกินปลาเป็นรักกินผักเป็นยาครับวะอะไ้ใส่ไหมใส่ยังถ่ายกล่องโทรศัพท์บ่ทันมีใหม่

Cái màn xe bát Xe bát xin lỗi Bởi vì ạ này mà này rồi nè Bố biết con biết มีปลาคอน่อยปลาคกันประเขงประซิวได้ยอยู่ตลาด เสือแนหลายคนคือสิมัหลายคนก็สิบ่มักคมน้อยนึงไปสิเป็นทดบีบเนาะฝ่าตัวน้อยๆมี แซ่บเห็ดเองแซ่บเองแซ่บแสบทุกคนอือ Không, kháu, không có cái gì cũng kinh hoàng số mà dạ cái đi rồi có cái cái lựa mấy sẽ mà Giảm nữa. Mà cứ quay vào thuốc quốc. Mà cứ như mà s มตุ้งตันไปเวียฝากเพื่อนเพื่อนนะคนี้นแซ่บแล้วกันเยอะเลยกรตามกับกงฝากุ้งทีตามกุ้ลยกุเสร็เป็นกครื่งใก่เกจีระในเนเือเพื่อนหรือผักกินพัเตียวเจระสน่หสโปโก ขอบุญกับคุณคุณ,คณ,คณ,คณทีเขาติดตามมอเตอร์ไซคถูกทางสุขภาพไปแห็งกันแล้วบ๊ายบาย